สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต พัฒนาศักยภาพนักประชาสัมพันธ์ สร้างสรรค์สื่อแบบมืออาชีพ ให้ทันต่อการเจริญเติบโตทางเทคโนโลยีในปัจจุบัน
การเผยแพร่ข่าวสารการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบสื่อวิดีโอ หรือคลิปวิดีโอ ที่นิยมเรียกกัน มีบทบาทต่อสังคมทุกวันนี้ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มองเห็นความสำคัญของการพัฒนาสื่อ การผลิต สื่อแบบมืออาชีพ ให้กับนักประชาสัมพันธ์ในสังกัด โดยทีมวิทยากร ผู้เชี่ยวชาญ มีความชำนาญและประสบการณ์ รวมถึงการใช้เทคนิควิธีการถ่ายทอดแบบง่ายๆนำไปใช้ได้จริง จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต
มันก็จะไปตามแถบของเส้นบรรทัดนะครับ
ภาพที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ยภาพที่ดีที่สุดคือภาพอะไร สมมติว่านายมารอดูการ present งานของพี่แล้วก็พี่เปิด
การอบรมเชิงปฏิบัติการในโครงการนี้เป็นการเปิดโอกาส
วิดีโอให้นายดูว่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเรามีโครงการอบรมนี้
ให้กับนักประชาสัมพันธ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกจังหวัด ได้มาเรียนรู้มุ่งสู่การปฏิบัติจริง เขียนสคริปต์ข่าวเล่าเรื่อง บันทึกเสียง สร้างภาพ สร้างสรรค์ผลงานเป็นรายบุคคลและเป็นทีม
สพฐ ยกระดับนักประชาสัมพันธ์
การศึกษาทั่วประเทศ ต่างให้ความสนใจในการอบรมครั้งนี้
สวัสดีครับในนามของวิทยากรที่ได้รับมอบหมายให้อบรม การตัดต่อวิดีโอนะครับให้กับเจ้าหน้าที่ของสพฐในครั้งนี้นะครับก็ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคณะวิทยากรและก็ผู้ช่วยนะครับได้ ช่วยกันนะครับดำเนินการสอนครั้งนี้นะครับโดยใช้พื้นฐานให้ผู้รับการอบรมเนี่ยได้รู้จักการใช้เครื่องมือต่างๆนะครับเป็นการเบื้องต้นก่อนนะครับคิดว่าการอบรมครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะครับเพราะได้รับความสนใจนะครับและความรู้สึกว่าแต่ละท่านเนี่ยตื่นตัวที่จะทำงานกันมากนะครับก็เชื่อว่าผู้อบรมในรุ่นนี้นะครับสามารถจะนำกลับไปพัฒนานะครับ งานภายในองค์กรของท่านได้เป็นอย่างดีครับผม
การอบรมในครั้งนี้นะคะ ต้องบอกว่าความรู้นั้น ได้เต็มที่ประสบการณ์ที่ไม่ต้องพูดถึงค่ะ และที่สำคัญนะคะ การทำงานเป็นทีม มีเพื่อนที่ร่วมกันคิดร่วมกันสร้างผลงานขึ้นมานะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางสพฐเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้จัดโครงการนี้ขึ้นมา ให้กับนักประชาสัมพันธ์สพททั่วประเทศ ขอบคุณค่ะ
ดูเนี่ยคณะวิทยากรซึ่งทางสวนดุสิตจัดมาให้เนี่ย มีความสามารถและเทคนิคในการนำเสนอที่ดีมากๆนะคะทำให้พวกเราซึ่ง มีพื้นฐานน้อยประสบการณ์น้อยเนี่ยค่อยๆเรียนรู้และก้าวไปพร้อมๆกัน ซึ่งระยะเวลา 5 วันเนี่ยเหมาะสมมากสำหรับหลักสูตรนี้ค่ะต้องขอขอบคุณทีมวิทยากรทุกท่านนะคะและก็พี่เลี้ยงทุกท่านด้วยค่ะ
ในครั้งนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นอย่างมากนะคะที่ได้ให้โอกาสกับนักประชาสัมพันธ์เพื่อจัดโครงการนี้เกิดขึ้นซึ่งทำให้เรานักประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศค่ะจะก้าวสู่นักประชาสัมพันธ์มืออาชีพในอนาคตข้างหน้านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับสำหรับโปรแกรม Adobe Premiere CS4 เป็นโปรแกรมที่มีประโยชน์มากนำไปใช้ในเรื่องของการตัดต่อภาพ แล้วก็ตัดต่อเสียงนำไปใช้ในเรื่องของ สื่อประชาสัมพันธ์ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดโปรแกรมนี้คือที่สุดยอดก็คือ สามารถนำไปเผยแพร่ให้สถานศึกษาทำเป็นวิทยาเพื่อใช้ในประกอบการเรียนการสอน ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ ดีจริงๆครับขอบคุณมากครับผม
4 วัน 4 คืน 114 ชีวิต กับทีมวิทยากร พร้อมด้วยผู้ประสานงานอาคารสถานที่ทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ บวกกับความมุ่งมั่น ขยันเรียนรู้อยู่ในห้องเรียนอย่างมีความสุข ส่งผลให้ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในหน่วยงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป ศูนย์ข่าวนักประชาสัมพันธ์ภาคเหนือรายงาน